นะครับก็กราบสวัสดีทุกคนกราบสวัสดีทุกท่านกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับฝากกดติดตามกดฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะหาสาระดีๆเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ และสายวิชาอาคม นะครับยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ กราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีทุกคนทุกท่าน
มื้อนี้ ทางช่อง อาจารย์พีท สิมาสอบถามว่า
ครับ
ผู้ใดเป็นคนสืบทอด ต่อสายปู่ฤาษีโสฬสครับ
สืบทอดต่อปู่ผู้ใดอยู่อาสมเบิ่งแยงอยู่อาสมวางสิเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็มีหลักๆก็มีลูกปู่ก็คือมีทั้งลูกชายลูกสาวผู้คนดูแลรักษาบำรุงทนุบำรุงซอยกันกันถามว่าในเรื่องด้านวิชาด้านนั้นด้านนี้ก็สิมีผมผู้หนึ่งเป็นหลานซึ่งมีศักดิ์เป็นหลาน
ครับ
เป็นลูกของลูกสาวของปู่ลูกแม่เพ่น
ครับ
หลายคนเพิ่นไปเพิ่นมาเพิ่นก็อาจจะรู้จักอยู่ ว่าแม่เพ่นเป็นผู้ใดเป็นลูกสาวปู่ก็สิมีหน้าเพิ่นอยู่นี่ลูกชายผู้หนึ่ง
ครับ
นะครับ
แล้ว สืบทอดต่อของปู่นี่มี ได้อิหยังจากปู่แหน่
กา ถ้ำล่ะครับหลักๆถ้ำถ้ำบรรลุ วิชาถ้ำบรรลุแน่ธาตุแน่ข้องจงกรมแน่การปฏิบัติการ ในการ ถือข้องจงกรมในการถือถ้ำถือ อ่าอีหยังที่ปูแล้วผ้าเห็ดผ้าถ้ำก็ดีเป็นวิชาก็มีมีแน่มีบ้างหลักๆก็สิไก่แก้วนี่แหละของปูเฮากำถึงตายหายได้ถือไปไม่หลักไก่แก้วแน่เป็นสีเผิงก็เป็นหนวดเป็นอ้อยลอยเป็นปากเข็ด
ครับ ครับ
ก็เป็นต้นเนาะครับเป็นต้นนอกนั้นก็มียิบย่อย
ครับ
มีบางมีบางครับผม
และการการสวดธรรมนี่ การสวดธรรมบรรลุนี่ เขาให้นึกถึงกำหนดเกี่ยวกับอิหยัง
การสวดธรรมบรรลุติ สำหรับเอาเอาส่วนตัวผมเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็สิบ่ได้สำหรับผมก็บ่ได้มีกำหนดแล้วก็เฮ็ดคือจิตเฮ็ดจิตนั้นเป็นสมาธิในยามสวด เออแต่ว่าเฮาสิเอาจิตเฮาไปจับอยู่นำเสียงเฮาแน่นำอ่า อารมณ์เฮาแน่
โอ้ครับ
จังซี่นะครับ
ให้เป็น
แต่ว่าก็บ่ได้
พุทโธ
แม่นกับพุทโธพุทโธพุทโธลางคนมันก็พุทโธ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 แต่ว่าจิตนั่นก็สิเห็นนั่นเห็นนี่ไปก็แล้วแต่บุคคล
ครับ
แล้วแต่บุคคลมันเถาะ ลางคนมันก็เห็นลางคนมันก็สวดไปเป็นภาษาต่างๆนานาทุกสิ่งทุกอย่างภาษาที่ออกมาก็บ่ได้มีว่ากำหนดกฎเกณฑ์ว่าต้องเฮ็ดแบบนี้ต้องสวดแบบนี้หลังจากพุทโธไปแล้ว
ครับ
ก็บ่มีแล้วแต่อากัปกิริยาแล้วแต่ บุคคลที่สิเป็นไปหรือสิถ่ายทอดสภาวะอารมณ์นั่นออกมาให้คนได้รับรู้หูเห็นแล้วก็ ให้ตัวเจ้าของนั่นได้รับรู้ของแบบนี้ก็คือว่าเป็นปัจจัตตังเนาะครับเนาะ
การ อันบทสวดธรรมนี่เป็นเป็นบทที่สวดสรรเสริญพระพุทธเจ้ากับครูบาอาจารย์มันบ่ครับ
แม่นครับหลักๆนี่ก็คือคุณพระพุทธเจ้านี่เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็ อ่า คุณพระพุทธเจ้าไว้เทิงหัว
ครับ
ไว้ไว้ไว้สูงกว่าหมู่พุ่นล่ะเออเพราะเฮาก็มีเพิ่นเป็นที่ตั้ง
อ๋อครับ ครับ
เออจังว่าเป็นครูบาอาจารย์ของเฮา
ว่าที่มาสอบถามนี่คือ
ครับ
สิได้ให้เด็กรุ่นหลัง
ครับ
ครูบาอาจารย์รุ่นหลัง
ครับ
สิได้รู้ว่าการสวดธรรม
ครับ
เป็นจั่งใด
ครับ
บ่แม่นว่าสิสวดเพื่อ ได้วิชาบ่แม่นนะครับให้สวดได้เพื่อ
ว่าง่ายๆว่า
เป็นธรรม
สิ่งเหล่านี้ การสวดธรรมก็ดี การเรียนวิชาอาคมก็ดีของหมู่นี้ เป็นความเชื่อความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ ครับ
อ่าเป็นปัจจัตตังรู้ได้ด้วยตัวเองรู้ได้โดยตนเองวันเถาะเฮาเห็นแต่ลางคนเพิ่นเห็นมันก็อาจสิ
ครับ
เพิ่นก็อาจสิบ่เข้าใจในสิ่งที่ พวกเฮาหรือท่านทั้งหลายนั่นเฮ็ดเออลางคนเพิ่นมาเห็นมาสวดนั่นสวดนี่เพิ่นบ่ได้เข้าใจสภาวะเพิ่นบ่ได้เข้าใจสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาทำแต่ว่านั่นนั่นก็เป็นความความคิดของเพิ่นเออแต่ว่าที่สิ่งที่ดีที่สุดท้ายที่สุดแล้วที่ผมอยากอยากฝากทุกคนทุกท่าน
ครับ ครับ ครับ
ต่างคนก็ต่างมีความเชื่อต่างคนก็ต่างมีความคิดแต่ว่าเฮาสิบ่ก้าวก่ายหรือ
ครับ
ไป เหยียบย่ำความเชื่อความคิดความศรัทธาของผู้อื่น
ครับ
โลกนี้มีคนอยู่หลายแบบหลายประเภทก็จริง แต่ว่าเฮาสิอยู่ด้วยกันแบบเป็นสุขได้โดยบ่การที่บ่เบียดเบียนกันอะไรกัน
ครับ
ครับ